สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทย์หญิงณสุดาอ่วมแป้น อาจารย์แผนกโรคระบบทางเดินอาหาร โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการตรวจเป่าลมหายใจเพื่อตรวจเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารค่ะ เชื้อ Helicobacter pylori หรือเรียกโดยย่อว่าเชื้อ เอช พี ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระเพาะอาหาร และเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบ โรคแผลในกระเพาะอาหาร และมะเร็งกระเพาะอาหาร ในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อแบคทีเรีย เอช พี ชนิดนี้ประมาณ หนึ่งในสาม ของประชากรทั้งหมด หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านคน และมีผู้ป่วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารเพิ่มมากขึ้น การกำจัดเชื้อแบคทีเรียจะเป็นการช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร และยังช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อแบคทีเรียสู่ผู้อื่นได้อีกด้วยค่ะ ผู้ป่วยที่ควรได้รับการตรวจหาเชื้อแบคทีเรีย เอช พี ในกระเพาะอาหาร ได้แก่ผู้ป่วยที่มีอาการปวดแน่นท้อง หรือแสบร้อนท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่เรื้อรัง หรือได้รับยายับยั้งการหลั่งกรดแล้วมีอาการไม่ดีขึ้น การตรวจวินิจฉัยเพื่อหาเชื้อแบคทีเรีย เอช พี ในกระเพาะอาหาร สามารถทำได้หลายวิธี ได้แก่การส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบน การเป่าลมหายใจเพื่อตรวจเชื้อ ทั้งนี้การตรวจสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายขึ้นกับดุลพินิจของแพทย์เป็นสำคัญค่ะ การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการตรวจ ให้ผู้ป่วยงดอาหารและเครื่องดื่ม ก่อนเข้ารับการตรวจอย่างน้อย หก ชั่วโมง งดอาหารที่มีสารยูเรีย เช่น น้ำอ้อย น้ำสับปะรด ข้าวโพด และแอลกอฮอล์ อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการตรวจ งดยาปฏิชีวนะทุกชนิด และยากลุ่มบิสมัท อย่างน้อย สี่ สัปดาห์ก่อนการตรวจ และงดยายับยั้งการหลั่งกรด และยาเคลือบกระเพาะ สองถึงสี่ สัปดาห์ก่อนการตรวจ ขึ้นอยู่กับชนิดของยาค่ะ ขั้นตอนวิธีการตรวจที่สำคัญมีดังนี้ เริ่มแรก เจ้าหน้าที่จะจดชื่อผู้ป่วย และเวลาที่ทำการตรวจไว้ที่ถุง ก่อนเป่าลมลงถุงให้ผู้ป่วยสูดหายใจเข้าทางจมูก กลั้นหายใจไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วเป่าลมหายใจครั้งแรก ลงในถุงใบที่หนึ่งจนเต็ม หากกลั้นหายใจยาก สามารถกลั้นหายใจสั้นๆ แล้วเป่าซ้ำได้อีก สองถึงสาม ครั้งจนเต็มถุง จากนั้นให้ผู้ป่วยกลืนเม็ดยายูเรียพร้อมดื่มน้ำหนึ่งแก้ว โดยห้ามเคี้ยวหรืออมเม็ดยาค่ะ หลังจากกลืนเม็ดยาให้นอนตะแคงซ้ายเป็นเวลา ห้า นาที จากนั้นเปลี่ยนเป็นท่านั่งเป็นเวลา สิบห้า นาที เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีหลังจากกลืนเม็ดยาแล้ว ให้เป่าลมหายใจลงในถุงใบที่สองจนเต็ม เจ้าหน้าที่จะเก็บถุงทั้งสองใบไปวิเคราะห์ผลและนัดผู้ป่วยมาฟังผลตรวจกับแพทย์อีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีการตรวจพบว่าติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารแล้ว ผู้ป่วยจะได้รับยาปฏิชีวนะและยายับยั้งการหลั่งกรด หลังจากรับประทานยาครบ สี่ สัปดาห์ ผู้ป่วยควรได้รับการตรวจซ้ำเพื่อยืนยันว่าหายจากการติดเชื้อแล้วค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ